สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือมันฝรั่งที่ผมปลูกไว้นะครับเพื่อนๆ พามาดูอีกรอบครับ การเปลี่ยนแปลงครับ นี่ครับ ประมาณเดือนหน้าก็น่าจะเก็บผลผลิตได้แล้วครับ จากที่ว่าเป็นหัวที่ว่าปลูกไว้วันนั้นนะครับ แล้ว ผลผลิตก็ต้องมาลุ้นกันครับ ว่าจะได้เยอะขนาดไหนครับ ไม่ได้ฉีดยาครับเพื่อนๆ ก็จะมีนี่ครับมีแมงเต่าทองมาเกาะแล้วครับ มันฝรั่งเพิ่งปลูกครั้งแรกเหมือนกันครับ ทดลองดูครับ ไม่รู้ว่าผลผลิตจะเป็นแบบไหนก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปครับ ประมาณเดือนหน้านะครับ กลางเดือนหน้าก็เริ่มจะเก็บผลผลิตได้แล้วครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูการเปลี่ยนแปลงก่อนครับ มันฝรั่ง ใช้พันธุ์ปลูกประมาณ1กล่องครับ แต่ว่าเราผ่าเป็น2ส่วน1หัวผ่าเป็น2ส่วนครับ รอลุ้นนี่ครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับ อากาศร้อนก็ พืชผลก็เริ่ม เจริญงอกงาม ให้เห็นครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแปลงผักครับ ต้นหอมก็เริ่ม ต้นใหญ่แล้วครับ ผักสลัดก็เริ่มจะกินได้แล้วครับเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวช่วงเย็นๆก็จะเก็บมากินกับ ลาบกับอะไรครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม